สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่ช่องเกษตรลองทำนะครับผม วันนี้ก็ มาลับมีดกรีดยางให้พี่น้องดูนะครับผม เนื่องจาก มี เอฟ ซี ท่านหนึ่ง อยากจะให้ แนะนำวิธี ลับเดือยนะครับลับเดือยมีดให้มีความบางนะครับแต่งเดือยมีดให้บางนะครับว่าทำยังไงนะครับ คลิปนี้ก็เลยจะมา แต่งให้พี่น้องดูนะครับผม ก็อันที่จริงก็ มีดที่จะใช้แต่งนี้ก็มันก็มี ความบาง พอดีแล้วนะครับพี่น้องครับแต่ก็ <coughs> พี่น้องขอมานะครับผมก็ จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผม ก็มาดูกันนะครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับการ ลับ เดือยนะครับพี่น้องครับลับเดือยให้มีความบางเนาะ ให้มีความบาง ให้น่าใช้น่ากรีดนะพี่น้องนะ ก็มี หินนะครับพี่น้องหิน เรา ถ้าเป็นไปได้ หินของเราที่ใช้นะครับควรจะมี มีสันที่มีสันที่หนาที่ ที่ ที่ใหญ่หน่อยนะครับผม แล้วก็แต่งให้มันมีความ กลมความมนของสันนะครับพี่น้อง แล้วเราก็จะ มา ลับเดือยนะครับพี่น้อง ให้มัน มีความบางได้ มันจะ มันจะง่ายต่อการ ลับของเรานะครับพี่น้องครับถ้าเกิดว่า หิน มันเป็นสันที่ สันเล็กๆนะครับพี่น้องครับสันแคบๆนะครับ มันเวลาเราลับ แต่งแต่งเดือยนะครับพี่น้องครับมัน ต้องอาศัยไอ้ต้องอาศัย <laughs> ต้องอาศัย ฝีมือนิดนึงนะครับพี่น้องครับ ต้องอาศัยฝีมือนิดนึงถ้ามีความ ถ้าหินมันมีความเล็กนะครับหินมันเล็กหินมันบาง นะครับแต่ถ้าหินป้านๆแบบนี้นะครับหินสันใหญ่ๆแบบนี้นะครับ มันจะจะง่าย จะง่ายกว่า กว่ากว่าหิน สันเล็กๆนะครับพี่น้อง <coughs> อันดับแรกนะครับพี่น้องครับ เราก็วาง วาง วางหินลงไปเลยนะครับพี่น้องครับ วางหินลงไปนะครับผม เรา รับไปแบบ ยังไม่ทันให้ยังไม่ทันให้ ให้ให้หินไปถึงคมนะครับพี่น้องครับ คือ เราจะรับ ยังไงล่ะ จะรับ ในส่วนที่ ที่มันหนานะครับพี่น้องครับในส่วนที่มันหนานะครับรับไปเรื่อยๆนะครับ ดันไปตรงๆนะครับพี่น้องครับ ดันไปตรงๆแล้วก็รับไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ จนกว่า จนกว่าหินมันจะกิน กินกินกินคมมีดกิน กิน เดือยของเราไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะถึงจะถึงคมนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมันก็จะเกิดความบางของมันเองนะครับผม ครับ แบบนี้นะครับพี่น้องครับ ซ้ายทีขวาทีนะครับพี่น้อง เพื่อที่จะ ให้ร่อง ร่องสันของมีดด้านในของเรานี้ให้มัน ให้มี มีความ เสมอกันนะครับพี่น้องครับ บางทีจะรับอยู่ฝั่งเดียวมันก็จะกินกินไปฝั่งเดียวนะครับพี่น้องครับ แล้วร่องมันจะไม่ตรงนะครับ <coughs> นะครับก็รับไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับพี่น้องครับ รับไปแล้วเราก็ค่อย คอยเช็คดูเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับว่า ว่ามัน โอเคหรือยังมันกินไปแค่ไหนแล้วนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าเราจะมารอ รับไปนานๆแล้วมารอเช็คทีเดียวมัน ก็เผื่อมันพลาดนะครับพี่น้องครับ เผื่อมันพลาดมันกินเข้าไปลึกเกินนะครับ กินไปลึกเกินกินกินเดือยเรากินเดือยมีดเราไปหมดใช่ไหมครับ มันก็ เราต้องมาเสียเวลามาแต่งเดือยใหม่อีกนะครับพี่น้อง ครับก็เช็คดูนะครับผมพี่น้อง เช็คดูนะครับ รับไปเช็คไปนะครับพี่น้องครับ ซ้ายทีขวาทีแบบนี้นะครับ ก็แนบไปเลยนะครับแนบหิน แนบหิน กับ แก้มมีดหรือว่าพุงมีดนะครับพี่น้องครับแนบไป คือ เอียง เอียงหินเล็กน้อยนะครับพี่น้องครับ ครับเอียงหินเล็กน้อยประมาณนี้นะครับผม ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับผมเวลาเรารับเราก็เอียงหินเล็กน้อยนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเอียงหินมากนะครับพี่น้องครับ เอียงหินมากมันก็จะเกิด เกิด เกิดแบบว่ามันสัน ของคมมีดเรามันจะหนานะครับพี่น้องครับ คือเราต้องการให้มันเกิดความบาง เกิดความบางของใบมีดนะครับพี่น้อง เกิดความบางของใบมีด ของเรานะครับ ทั้งความบางใบมีดแล้วก็เดือยมีดของเรานะครับพี่น้องครับมันจะได้ รับกันนะครับ ถ้าเราแต่งเดือยให้บางนะครับพี่น้องครับในส่วนของ หูมีดนะครับในส่วนของหูมีดส่วนของพุงมีดแล้วก็ต้องทำให้บางเหมือนกันนะครับพี่น้อง มันจะได้ จะได้เข้ากันนะครับจะได้ เวลาเรากรีดมันจะได้ไม่ เวลาเรากรีดนะครับถ้าเกิดแค่เดือยถ้าเดือยบางนะครับแต่ส่วนตรงนี้มันหนานะครับพี่น้องครับ มันก็จะ เวลาเรากรีดส่วนเดือยนี้มันก็จะกินจะกินไปเยอะนะครับพี่น้อง กิน กิน กินชิ้นใหญ่นะครับ ตักเข้าไปชิ้นใหญ่แต่พอมาเจอในส่วนตรงนี้มันมันหนานะครับมันหนามันก็จะเกิดความแคบระหว่าง หูมีดกับพุงมีดนะครับ มันก็จะ ฝืดเวลามันมันก็จะเกิดการเบียดกันนะครับเวลาคือมันกินเดือยเราตักเข้าไป ไปหนาแล้วนะครับพี่น้องตักเข้าไปไปเยอะแล้วนะครับมันก็มาพอมา พอมาถึงในส่วนที่เป็น หูมีดกับพุงมีด ถ้าส่วนตรงนี้มันหนานะครับมันก็จะทำให้ ชิ้น ชิ้นที่เรากรีดมานะครับมันจะมาเบียดไอ้ตรงนี้นะครับเบียดในส่วนนี้ มันก็จะทำให้มัน มันฝืดนะครับมันฝืดมัน ตึงมือนะครับพี่น้อง เกิดการอาการที่เราว่ากรีดยากนะครับ เพราะฉะนั้นเรา รับเดือยบางนะครับเดือยบางแล้วในส่วนตรงนี้เราก็ต้องบางให้รับกันนะครับ ก็อย่างที่พูดไป เมื่อกี้นะครับพี่น้องครับคือเรารับไปแล้วก็เราก็ค่อยๆคอยเช็คดูไปเรื่อยนะครับ รับไปทีละนิดเช็คดู บ่อยๆนะครับพี่น้อง มันจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดนะครับ เพราะว่าถ้าพลาดมาเรา มือใหม่นะครับบางทีบางคนก็ ไม่รู้วิธีจะแก้ไขยังไงนะครับเพราะถ้าเกิดมัน เกิดผิดพลาดมานะครับ ครับพี่น้องครับ เห็นได้ว่า เดือยแล้วก็ ส่วนของหูมีดนะครับ มันจะมีความลับกันนะครับ ความบางมันจะได้ จะรับกันพอดีนะครับพี่น้องครับ ครับ ต้องขออภัยนะครับพี่น้องครับ กล้องอาจจะไม่ชัด ก็เดี๋ยวจะมาทดลองกรีดดูนะครับพี่น้องครับว่า เราแต่งเดือยให้บาง ทุกอย่างโอเคแล้วเรามาลองกรีดดูนะครับว่ามันจะ น่าใช้หรือเปล่านะครับพี่น้อง นะครับนะ นะครับ พอ เดือยมีดเราบาง มันก็กรีดง่ายนะครับพี่น้องครับ มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ครับ ครับ ง่ายเลยนะครับพี่น้อง ดูอีกต้นครับ พอเดือยมีดเราบางคมมีดเราบางมันก็ มันก็จะไม่มี ก็จะ ยังไงล่ะ ไม่มีแรงต้านมากนะครับพี่น้องครับ มันทำให้เรา กินได้บางแล้วก็ เบาแรงของเรานะครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับก็ เป็นยังไงกันบ้างครับ คงจะทำได้กันนะครับพี่น้องครับก็ไม่ยากนะครับทำ แต่งให้เดือยบางนะครับเดือยบาง เดือยบาง ง่ายๆก็คือทำให้เดือยบางแล้วก็ หูมีดบางนะครับ พุงมีดบางนะครับ พี่น้องครับ ให้รับกันนะครับ ให้มี มีรอยเชื่อมที่มัน มัน มัน smooth มันมันรับกันที่แบบว่ามันเนียนๆนะครับ พี่น้องครับ มันจะได้ไม่มีอะไรสะดุดนะครับ เวลาเรากรีดนะครับ ก็ หวังว่าพี่น้องจะทำได้กันทุกคนนะครับ ง่ายๆครับ พี่น้องครับ ลองทำดูนะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบไปเพียงเท่านี้นะครับ พี่น้องครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับ พี่น้องกดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะครับ ผมเพื่อพี่น้องจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ